เดี๋ยวซีนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตันนะฮะก็คือตอนเนี้ยตันเขาเป็นคนดุดันเป็นคน เข้มหล่อมาดเข้มยิ้มหวาน เราก็จะไปดูฉากก็คือเราดูฉากไว้ให้ตันแล้วแล้วท่อนของตันเนี่ยเป็นท่อนที่พี่ชอบมากเลย
ครับ ท่อนไหนท่อนเอกลักษณ์ของศรีสะเกษอะนะ
เอออะไรนะ ท่อนสองอะ
จนให้ฉายาสี
อะไรนะ เพิ่นไทยฉายาศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนี่ย
<laughs>
เอออย่างเงี้ยพี่ชอบท่อนนี้มาก เอากันใส่ให้ครูด้วยอะ
มันต้องถ่ายมุมไหนบ้างเนี่ยถ่ายมุมไหนบ้าง
แค่ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปเฉยเบื้องหลังอะแล้วแต่นัดเลย
อ๋อเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลังถ่ายรูป
เบียร์แซม
เดี๋ยวไปถ่ายซีนแรกของตันนะครับว่าตันมาก่อนแล้วก็แต่งหน้าเสร็จก่อนปุ๊บปั๊บแล้วไป รองเท้ารองเท้า อ่ะมาเดี๋ยวตามมา นัดเดี๋ยวไปด้านหน้า พร้อมไหมฮะพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมมากๆเป็นไงบ้างรู้สึกเป็น
พร้อมจะหลับ
<laughs>
<laughs>
มาถึงตั้งแต่กี่โมง
มาถึงตั้งแต่9 โมง
อ๋อเดี๋ยวเราไปข้างหน้า
กว่า 9 โมงครึ่งประมาณ9 โมงครึ่งครับพี่ออส
ปุ๊บปั๊บมาแล้วปุ๊บปั๊บ ก็เดี๋ยวเราก็คือที่พี่ดูให้ตันนะฮะก็คือเป็นผู้ชายที่ หล่อหล่อแบบบ้านๆนะครับเขาเริ่มมีเสน่ห์ตอนแรกเขามาแบบอิยุอิงินะฮะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เออกึดลืดกึดลืดมันดำตอนนั้นผมเพิ่ง
ดำแบบคลอดคลด
ผมทำงานตากแดดด้วยไงครับตอนนั้นช่วงนั้นอะ
เออ แบบคลอดคลดมากเลย
ฝน
ก็คือพอมาอยู่สาวน้อยได้กี่เดือนละ
3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้วเริ่มดูดีละ เนี่ยฮะผมก็แอบรักเขานะฮะแต่ผมไม่กล้าบอกเขา
โอ้
ผมไม่เคยกล้าบอกรักเขาเลยอ่ะ
มันใช่ไหมล่ะพี่ออส
ไอ้ปุ๊บปั๊บทำไมไม่มาเดี๋ยวรอปุ๊บปั๊บก่อน เดี๋ยวเรารอปุ๊บปั๊บแป๊บนึงเดี๋ยวมันไม่เห็น
รองเท้าจะ
มันเป็นอะไรรองเท้าเป็นอะไรไม่เป็นไรอยู่นี่
รถมันเหยียบแล้วได้ส้นฉีกตรงนี้ รองเท้าส้นฉีกดู เนี่ย
รองเท้าส้นฉีก
ใช่
เฮ้ยปุ๊บปั๊บทำไมช้าล่ะ ปุ๊บปั๊บ พอดีเมื่อคืนนี้เรา เนาะเล่นถึงเช้า
ต้องพูดว่าเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้า เล่นถึงเช้าแล้วก็ตีรถมาที่นี่เลยประมาณ100 กว่ากิโล195 กิโล
ไม่ถึง
ประมาณ
ประมาณ 70-80 โลนี่แหละ
อ๋อ 70-80ก็เดินทางมานี่เลยนะครับ ทีมงานพร้อมมาก พร้อมที่จะนอนมาก
พอจะนอนแล้ว
พร้อมที่จะนอนแล้ว
โอ้สงสารอ่ะตรงนี้ช่วยยกของ
ไม่รู้ไงไม่รู้ นี่นะฮะ ทุกคนต้องดูแลช่วยกันดูแลนะฮะนี่ช่วยกันดูแลดูแลตัวเองตามที่บอกกันไว้
ดูแลตัวเอง
ปุ๊บปั๊บไปละนี่ฮะปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บไม่ค่อยพร้อมเลย ไม่ค่อยพร้อมเลยเต็มไม้เต็มมือเลย อุ้ยเตรียมน้ำให้พี่ด้วย อ่ะเราไปดูของตันนะครับ หล่อ smart ต้องตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยว ตันเห็นป่ะขึ้นไปตรงเนี้ย เนี่ยเพิ่นให้ฉายา
โอ้โยว่าแต่ใจผมเป็นต้นไม้มาดิเนี่ย
อะไร
อาจารย์ให้ผมใส่ชุดธรรมดาบ้างก็ได้ก็จะให้ขึ้นต้นไม้วะนะ
เออ เออ พี่จัดมุมพิเศษให้ตันอยู่แล้ว เดานี้ว่าพี่ให้ตรงไหน
เดี๋ยว วะโอ้สวัสดีครับแม่
เออ
น้องยังไม่มาครับ ครับ
อืม
เอาถ่ายรูปให้เพิ่นแน่เดี๋ยวผมอยากเห็นศิลปิน
เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ขออนุญาตเนาะเอาย้ายเข้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เอาเลยครับเอาเลย
คู่กับศิลปินย้าย
FC ก็มาเที่ยวมาทำบุญแล้วมาเจอ อันนี้มาทำบุญกันเลยครับ
เจ้าเลย
ครับผม
อืม
หมูเจ้า
เออ เจ้า
เนี่ยบรรยากาศอบอุ่นนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วขอตัวก่อนนะจะทำเวลากันนะครับ
FC เต็มเลย FC มาเต็มเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะ
FC มาเต็มเลยแล้ว FC เราแบบโหอายุ70อ่ะพี่
<laughs> เออ อ่ะมุมที่พี่ให้ตันเลือกก็คือยืนระหว่างท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยว อะไรนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
เอามานี่นะ
<laughs> พูดหลอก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 นี่เอาจริงจังละจริงจังละมา มาตรงนี้
รู้สึกว่ามันจะเยอะ
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้เลยครับนี่
โอ้ตรงนี้สวยว่ะ
เหมาะสำหรับตาปะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
น่าเหมาะไหม
ผม
พี่เลือกให้เหมาะสำหรับตันมากเลยนะ
ตรงนี้สวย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 
เป็นไงมุมที่พี่เลือกให้
ชอบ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 
ชอบชอบชอบ ไอ้ มา อ่ะเดี๋ยวขอเปิดท่อนของตันหน่อย
ท่อน เปิดท่อน
พี่ไม่มีกระดาษนะเดี๋ยวเปิดไปก่อน ก็
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยเห็นไหมหนูเตรียมทิชชู่ไว้ซับศิลปินเนี่ย
ศิลปินพี่บอกว่าให้เตรียม
หนูรู้ว่ามันร้อน
เตรียมเหมือนกันครับพี่ฟ้า
กันมาเองพี่บอกว่าศิลปินเตรียมมาเองนะวะ อาจารย์ลอง action ให้พี่หน่อย one two ไอ้อะไรไอ้
ลอง
นาทีที่เท่าไหร่ของกัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
นาทีที่ไอ้นี่ท่อนที่สอง
ใช่เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวพี่
มันมีท่อนแรกกับท่อน
อันนี้ท่อนแรกไม่เอาท่อนสอง
เอาท่อนเร็วเลยครับ
ใช่
แล้วท่อนช้าครับพี่ออย
ท่อนช้าเดี๋ยวรอสี่คนใช่ป่ะร้องสี่คนใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องรอสี่คน เดี๋ยวพี่ส่งสคริปต์ให้พี่ลืมส่งให้ ปุ๊บปั๊บ
พี่ไม่ส่งให้หนู
เดี๋ยวส่งให้แป๊บนึง
ทายาศรีสะเกษ
เดี๋ยวลองให้กล้องเช็คกล้องลองอะไรหลายๆอย่างก่อนนะฮะ คือตันถ่ายเสร็จปุ๊บถ่ายหมูเสร็จปุ๊บกลับบ้านนอน แต่ปัญหาคือตันมีหลายซีนเหลือเกิน เดี๋ยวขอถ่ายรูปตันก่อน อ่ะถ่ายรูปตันก่อน ถ่ายรูปเดียวเลยครับ รูปเดียวครึ่งเต็มตัวครึ่งตัวถ่ายไปเลย แสงสวยปะ
สวยพี่
แสงสวยเนาะ
ไหนขอดูหน่อย
สวยจริง
เออ
ตรงนี้แบบ
หน้า
ตรงนี้อย่างสวยเลย
หน้ามันจะจากเข้าใจว่าหน้าจากป่ะ
เจ๋วว่ะ
ก้อนเมฆสวยปะ
หน้ามันจัก
เปิดที่ว่ามัน auto ขึ้นเลนเลย
กดตรงนี้
อันนี้เหรอของบอสอ่ะ
ไม่ใช่นี่ของพี่เอ้ยกดตรงนี้นี่หน้ามันจักเข้าใจป่ะ
อืมแสงมันได้
ใช่ ให้มันเข้าร่ม หน้ามันจัก
ของบอสมาใช้
นี่ไว้ถ่ายงานไว้ถ่ายงาน ให้อย่าให้มันโดนร่มอ่ะเออหน้ามันจะจัก
ก็คือไม่ให้โดนแสงถูกป่ะ
เออ เออ อ่ะเหนือตั้ง
ครึ่งตัว
อันนี้ไฟล์ JPEG เป็นไฟล์อะไรไอไฟล์ JPEG เป็นไฟล์ปกติใช่ป่ะกล้องครูอะ
หมายถึงอะไร
กล้องครูน่ะไฟล์ JPEG เป็นไฟล์ปกตินะ ไหนลองกล้องนี้ดิ
จานปรับ white balance ตามผมนะ
อืมเอามึงตั้งให้กูเลยดิ
แย่แล้วไม่มีมือนะ
วางก่อนดิ
คนหน้าตาบ่ให้ไหม
โอเค เดี๋ยวเราซ้อมกันเลยนะครับแป๊บนึงนะครับ